สวัสดีค่ะทุกคนเข้ามาเร็วเข้ามาเข้ามา เดี๋ยววันนี้นะคะพวกเรานะคะ แก๊งชะนีล้วน <laughs> จะไปบุกเขาใหญ่ค่ะ ก็คือส่งพวกเราคืนสู่ป่านะคะ เป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้าทักทายเพื่อนๆหน่อยทักทาย คือทุกคนอะรอมึงอยู่คนเดียว
ทำไมหน้าไม่แต่ง ตื่นเช้า ใช่แอป
เป็นคนขับรถประจำแก๊งของเรา แล้วก็ด้านหลังโฟกัสปะเนี่ย
ไหมคะ
ด้านหลังยังด้านหลังยังไม่พร้อม
ไม่พร้อมนะคะ
ยังไม่พร้อม เดี๋ยววันนี้เราจะไปกัน แล้วไปดูกันว่าความวุ่นวายโคตรๆคือเป็นจะเกิดอะไรขึ้น เพราะอีนี่คือจะถ่ายรูป อีนุ่นก็ไม่ชอบถ่ายรูป แล้วก็จะมีการตบตีกันเกิดขึ้น
ไปค่ะ
เราก็เริ่มออกเดินทางกันแล้วนะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อน้ำแข็งเพื่อมาตุนเสบียงสำหรับบาร์บีคิวของพวกเรากันนั่นเอง ไป
ตอนนี้ทางนั้นก็กำลังทำเสบียงให้พวกเราด้วยการซื้อน้ำแข็งมาใส่อะไรวะบาร์บีคิวคุณตูนเขาทำมา เราจะรอดตายแล้วจ้า ที่เหลือของมึง นี่ไหนเลยโชว์ของที่คนขับรถเขาซื้อมาสิ
ปลาหวาน
ปลาหวานมาเที่ยวเขาใหญ่ซื้อปลาหวานนึกว่าไปโดนหอยหลอด
ระยองพัทยา
อร่อยปะอร่อยปะ
อร่อย อร่อยมาก
นอกจากคนขับรถของเรานะคะ จะชอบกินปลาหวานแล้วเนี่ย ยังจะต้องขับรถไปโพสท่าไปคืองงมาก ไม่ว่าจะขับรถนะเขาก็ยังต้องโพสท่าอุ้ยมือมือโอ้มือนั่นคืออะไรคะมือนั่นคืออะไร สวย
ถึงกันที่ที่ไหนวะ
พี่ลมคาเฟ่
ทุกคนต้องหมุนไปตามนะจ๊ะ
พี่ลมหรือพี่ไลนะ พี่ไลคาเฟ่จ้า
ไม่เห็นเลยอ่ะ เห็นแต่พวกเรา
นี่ ไหนภูเขาภูเขาอยู่ข้างหลัง
อะไร
นี่เหรอภูเขา
ติวเร็ว
ฝนจะตกแล้ว
ฉันเป็นทะเล ไม่ใช่ข้าวใครค่ะหรือปะนี
เล่นแรง่ไหมป้า
คนเยอะป่ะ คนเยอะไหม
ว่าฝนจะวันนี้
ไปเราต้องไปถ่ายรูปแล้ว
แต่เมฆเยอะ รีบไปถ่ายรูป เดี๋ยวรอพี่จิวซื้อน้ำก่อนแป๊บนึง ไหนอะ
ซื้อน้ำอะไรวะ
พี่จิวซื้อน้ำอะไรวะ ดุขี้ได้เลย
ขอบคุณค่ะ ออกกล้องมาเป็นคนดี ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ถ่ายกันนะเออถ่ายกัน
บอกเลยว่าที่พิลมคาเฟ่เนี่ยมันสวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ คือไม่ว่าจะมองไปด้านไหนเนี่ยมันก็จะมีแต่ต้นไม้ภูเขายิ่งถ้ามาวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสเนี่ยก็จะได้ภาพสวยๆกลับไปแน่นอนดอกหญ้ายังสวยอะทุกคนคิดดูเดี๋ยวเราต้องมาถ่ายมุมนี้ให้ได้ นี่เราจะโชว์ให้ดูว่าบรรยากาศรอบๆมันช่างสวยงามแค่ไหน
รอเข้าห้องน้ำที่มีอยู่ห้องเดียว นี่คือคิว ทุกคน คนรอคิว คือที่เราขับมาตลอดทางคือฝนฝนไม่มีเลย แดดร้อนมาก พอถึงปุ๊บตกปั๊บ ผมสั่งได้ขี่ดีกว่า
เปื่อยเชียว
ความวุ่นวายกว่าจะถ่ายรูปได้
ปลอดโปร่งยัง ท้องฟ้าปลอดโปร่งเข้าไป หมายถึงไปถ่ายรูป
ไม่ถ่ายรูปที่อื่นต่อไม่ได้ว่าไปนะ
ข้างในตรงไอ้ไอ้ตรงที่มันเป็น
เออเออ
ดอกหญ้าไหมเราทีมดอกหญ้า วัน
เดือน
ซีนะตรงนี้
เมื่อมากับผู้หญิงก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
เดือนปี ไป
นี่คือคนที่ถ่ายรูปเก่งที่สุดในแก๊ง
เอออัปป้า
ไว้ใจเปล่า
โอ้โห สวยได้ไม่ได้อยู่
อืมโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันก็ต้องได้บ้างแหละ
มีมีอารมณ์นะคะ มีอารมณ์
อย่าให้โมโห โอ้ย ปาร์ตี้ถ่ายไหมถ่าย
ลมเย็นแล้ว
คิดเลยมาหนึ่งสอง
น้องเล็ก น้องเล็ก
ดีนะตรงนี้มี มึงไม่พอมาอ้วน
เป็นวิดีโอ
เอาอีกแล้ว คิดแล้วขอรูปนึงได้ไหมอ่ะตรงนี้ขอคืนตัวได้ไหม
ลาลา
ตอนนี้เราเอามุมสวย
นั่งไม่ได้ เป็นที่กล้องหรือเป็นที่หน้า
เอาขึ้นตัวดิหนึ่งสองสาม
อืม
ได้ได้ หนึ่ง แล้วค่อยไปปรับปรับแสงที่หน้า จ้า
หลังจากที่เราได้ภาพสวยๆจากพิลมคาเฟ่แล้วเนี่ยเราก็จะไปที่พักแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่พักเป็นยังไงบ้าง
หิวอีกแล้วอะ เมื่อกี้กินขนมจีนเสร็จใช่ป่ะแบบไม่อยากต่ออะ ไปจานอยากต่อ เพื่อนไม่กินจานมันเพื่อนกินจานเดียว เอาพ่อคนนี้
พอสักพักพอตามแล้ว
ชะดา ถึงแล้วจ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านพักนะคะ ที่ Kirimaya เขาใหญ่ บรรยากาศเนี่ยมันสวยมากๆเลย เพิ่งถึงตื่นเต้น
ไหนเราเดินทำอะไรอยู่คะ อ่ะอีกรอบนึงได้ไหมคะ อ้าวสำเนียงมาเต็มมาก
เอาโบมาให้ยืมหน่อย
เอาเลยนะ โอ้โห ติดโบ๊ทแต่ตอนนี้เลยเหรอ คนนี้เขาจะเป็นนางแบบประจำกลุ่ม ไม่ใช่ว่าสวยนะคะ แต่คือถ่ายอยู่ได้ อันนี้ อันนี้ มาเขาใหญ่กินปลาหวานนะที่ทุกคนเห็นกันในรถ นางแบบปลาหวาน
อืม เห็นปะกินขนมได้นะ
วันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์
Hi hello
Where are you from?
Um Pocket Pocket
Packet oh
Pocket you know ปากเกร็ดอ่ะ
ไม่รู้จักหรอปากเกร็ด ส่วนคนนี้มาจากมามิคอร์
แอล เอ ค่ะ
อ้าว แอล เอ มามิคอร์อ่าแล้วคุณส่วนคนนี้ล่ะ
เฮ้ยเออว่ะลืมเอากางเกงออกมา
เฮ้ยมึงกูนี่ตั้งกระเป๋า
ยับ ชาทุชะ
มาจาก
ฮะ
ชาตุจักร
โอ้ชื่อแต่ละที่นะคะมากันไกลมากคือแบบทุกคนเดินทางกันมาเหน็ดเหนื่อย
เบื้องหลังค่ะ
สวย
prop เยอะก็คือพัตรี
เนี่ยจะเอาไว้ตรงไหน ซี พี อาร์
ซ้อมซ้อมอันนี้ใครคะเนี่ย
ยีราฟค่ะ
ชุดแน่น
เสร็จแล้วจ้า ไปนะน้องบ๊ายบาย
บาย
เหนื่อยมาก ตอนนี้เพื่อนๆก็ไปเอาอะไรวะกับข้าวเย็นมาแล้วนะจากร้านครัวอะไรวะ ครัวคุณแม่คุณ
หัวแม่บ้าน
ครัวบ้านแม่ครัวไม่ใช่ครัวบ้านแม่ นี่โชว์โชว์โชว์ โชว์คนนี้โชว์คนนี้
นี่ก็เป็นหน้าตาของอาหารเย็นของพวกเรานั่นเองนะคะ แซ่บๆนัวๆจุกๆแน่ๆ อยู่กันหกคน เดี๋ยวก็เพื่อนมาอีกหนึ่งคนเป็นเจ็ดคน ก็กินกันหลายอย่างมากเลยมันฟินฟิน
คนนี้
วิงซี่วิงซี่แฮมทาโร่
เออ
อะไร
เล่นใหญ่มากนี่ก็คือจานข้าวนะคะ
ใช่
โอ้ย thank you โคซิโร่ oh my god
แอนเอาซีโร่เหมือนกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว
ต้องต้องกราบคนนี้เพราะคนนี้เขาเป็นคนเลี้ยงเราวันนี้
เย้ขอบคุณนะคะพี่ตูน
สำหรับบ้านพักสวยๆอาหารมื้อนี
อร่อยอ้ร่อย
สำหรับทัวร์บ้านแม่
กูโดนโจรหลอกไม่พอโดนเพื่อนหลอก
ไม่เพื่อนไม่หลอกเพื่อนขอจริงๆเพื่อนขอตรงๆเลย
ได้จ้ะได้จ้ะได้จ้ะ
น้องข้าวขอ zero นะคะ
เออ
ได้ค่ะอันนี้ zero นะคะ ก็คือ off อันนี้
มารับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวค่ะกับแฟชั่นโชว์
คนเดียวอ่ะ คนเดียวเหรอเดี๋ยวอ่ะ
ที่บ้านอีก
ใส่สร้อยด้วยอ่ะ
ทำไมยีราฟคนนี้มันล็อกจัด เบสมีสร้อยด้วยนะเห็นปะ
อยู่บ้านคือเรียกซอยกู
อยู่บ้านเรียกคุณแม่คุณหญิงแม่คะ
ชาแนล
ทำไมต้องเป็นกูด้วยอ่ะ เก็บไว้ happy birthday นะ
พอแล้วไหม รออะไร บางอย่าง
แต่ก็ยอม เพราะหวังสักวันชนะ
โอ้โหมีท่าด้วย ไปซ้อมกับพี่เบิร์ดมาเลยปะเนี่ย
พี่จิ๊บต้องเอาอย่างนี้หยุดหรือว่าจะเดินต่อไป สิ่งที่ฉันเคยวาดรู้
ไปไปร้องกันคนละเพลง
เป็นจริง
เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเดี๋ยวเราก็ได้ตากู
จ๋า
อันนี้ตรวจคนยัง อ่ะสาม
แป๊บนึงนะ
พอกูกลัวมากแม่
ลาพาสเวลีน
หลังจากเมื่อคืนที่มีกิจกรรมยามดึกนะคะ ก็ถึงเวลาที่จะเล่นน้ำกันแล้วนะ ตอนนี้ก็ สวยๆอยู่บนม้ายูนิคอร์นเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าผู้หญิงเวลาเขาเล่นน้ำกันเนี่ยเขาเล่นกันยังไง
ลบแล้วลบแล้ว น้ำมันจะดูดกลับขึ้นมาไหมหรือว่า
ผู้ชายคงไม่อยากมาเที่ยวกับแก๊งนี้อะ หมดศรัทธามาก เฮ้ย
ป้าคึกมากสักที
อายุสามสิบนะบอกเขาไป
โอ้ยป้าเราห่างกันห้าปีแล้ว
Pool party อ่ะฮะ แต่คือเล่นเสร็จกันหมดแล้วนะยูนิคอร์นตายไปแล้ว ถ่ายคนที่สวยที่สุดที่เพิ่งเข้ากล้อง นี่อายุยั่วสิยั่วยั่ว โอ้โหโอ้โห หมูหวานกำลังไปเอาให้พัด กิจกรรมของสาวๆจุดไฟ ทำบาร์บีคิวกันเอง ไม่งอคนอื่นจ้า นี่ เออ
แล้วมันเหม็นเลย รสชาติ
หลังจากที่จุดเตาบาร์บีคิวไม่สำเร็จเราก็จะต้องไปในครัว
ความเฟลของการจุดบาร์บีคิวไม่สำเร็จ ก็เลย ก็เลยได้มาเป็น
เป็นแบบนี้
เออ ปิ้งกับเตาไฟฟ้า
ใช่
มีอันไหนยังไม่ได้ทาปะ
อร่อยปะ
อ๋อ
ต้องยังแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ทาซอส
อุ้ยแต่อร่อยแล้วอะ
อ๋อ มันไม่ได้ทายังอร่อยเลย ฝีมือ ฝีมือแม่คุณตูนไปซื้อซอส หลังจากที่พวกเราอิ่มท้องกันแล้วนะคะ เราก็จะมีแรงออกไปเที่ยว ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไปกันที่ทอสคานาวัลเล่นะคะ ระหว่างทางไปเนี่ยก็บรรยากาศดีมากเลยดูสิวู้ บอกเลยค่ะว่าการมาทอสคานาวัลเล่เนี่ย มันเป็นการที่เราได้เก็บเกี่ยวบรรยากาศกับเพื่อนๆ เพราะว่าสถานที่มันสวยมากๆ ไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหนนะคะ มันสวยไปหมดจริงๆ ดูสิคะ โอ้โห แชะแชะไม่มีหยุดจ้า โพสโพสยั่วยั่วจุกจุกกันอยู่บนรถ โอ้นั่นตีนเหรอคะ โอ้ไปก่อนค่ะ บรรยากาศมันดีมากจริงๆคุณผู้ชม คือถ้าเกิดสมมติว่าใครมาเขาใหญ่ควรจะแวะมา มันมีร้านอาหาร มันมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆ นี่ก็ขอเซลฟี่นิดนึง ถึงจะไม่สวยก็เถอะ บอกเลยว่าพออยู่ยันเย็นนะคะทุกคน มันก็ยิ่งบรรยากาศดี เขาก็จะเริ่มเปิดไฟ แสงเนี่ยบอกเลยว่าสวยไม่ว่าจะมุมไหนมันสวยแน่ๆเนี่ย อย่างเพื่อนเนี่ย อือหือ อื้อหือ สวยจ้า จ้าไปจ้า สวยให้สุดแล้วไปหยุดที่ดาวอังคาร ยัง อ่ะคนนี้เขาก็สวยนะคะ อ่า วันนี้เขามาแบบธีมสีม่วงเอยอะไรเอย วันนี้เราก็คงจะจบทริป กันที่นี่นะคะ บรรยากาศก็ตกเย็นแล้วก็คงจะไปหาอะไรทานกัน ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นี่บรรยากาศดีๆ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย เราเจอกันใหม่นะ